ส้นทางนี้เป็นอย่างดีเลยถอนครับ <laughs> อันนี้ทนาย ทนายทนายตั้มเขาว่าไว้นะไม่ได้ผมว่าเองนะ อันนี้ไม่ใช่ผมเก่งไปวิเคราะห์นะเว้ยเดี๋ยวจะมาโอ้จงมาจารย์เดชาวิเคราะห์เก่งไม่ใช่ ทนายตั้มเขาแถลงสวนกลับ นะผมก็จำมาเนี่ยแต่ไม่ได้จำทุกคำพูดหรอกประมาณเนี้ย ประมาณเนี้ยทำนองเนี้ยนะอาจจะไม่เป๊ะๆหรอก เดี๋ยวจะมาชมอาจารย์เดชาวิเคราะห์ที่สุดยอดเปล่าฟังเขามา <laughs> ฟังไอ้ตั้มก็สวนกลับนี่แหละ เออฟังทั้งสองฝ่ายละฟังอัจฉริยะแถลงทำไมถึงถอน ทนายตั้มก็แถลงสวนกลับหมัดน็อกเลยและเชิญชวนคุณอัจฉริยะ ให้มาอยู่พวกเดียวกัน มาเป็นคนของประชาชน เพื่อเปิดโปงกระบวนการไม่ชอบด้วยกฎหมายซะดีไหม <laughs> เออ อันนี้ไม่รู้อะคุณก็ฟังฟังไปแล้วกันนะไม่ต้องมาด่ามนะเว้ย เออนี่พูดตามข่าวใช่ใช่ <laughs> ไอ้แบบผิดเออคุณไม่ได้บอกไก่เฮ็ดจริงงงกู